วิหารแพนธีออน ศาสนสถานสำคัญที่โดดเด่นแห่งหนึ่งในกรุงโรม ประเทศอิตาลี มีรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของโรมัน รวมทั้งยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่รวมของเทพเจ้าถึงเจ็ดองค์ นั่นคือ วิหารแพนธีออน หนึ่งในสถาปัตยกรรมสมัยโรมันที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่องเป็นอย่างดี แพนธีออนมาจากภาษากรีกโบราณที่แปลว่า วิหารแห่งเทพทั้งปวง สร้างขึ้นในราว ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตศักราช โดยมาร์คุส วิปซานิอุส อากริปปา ซึ่งเป็นแม่ทัพคนสำคัญของจักรพรรดิออกุสตุส จักรพรรดิพระองค์แรกแห่งจักรวรรดิโรมัน ในครั้งนั้นยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ในการสร้างที่แน่นอน ต่อมาในยุคของจักรพรรดิฮาเดรียน วิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง ในคริสตศักราช หนึ่งร้อยยี่สิบหก เพื่อเป็นเทวสถานสำหรับบูชาเทพเจ้าแห่งดวงดาว ในระบบสุริยะทั้งเจ็ดองค์ ได้แก่ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระอังคาร พระพุธ พระพฤหัส พระศุกร์ และพระเสาร์ ซึ่งการสร้างวิหารหลังเดียวเพื่อบูชาเทพเจ้าหลายองค์นั้น เป็นสิ่งพิเศษที่ไม่เคยทำมาก่อน และวิหารแห่งนี้ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่อีกครั้ง ในคริสตศักราช สองร้อยสอง โดยจักรพรรดิเซปติมิอุส เซเวรุส และคาราคาลา อาคารวิหารประกอบด้วยส่วนหน้าคล้ายสถาปัตยกรรมกรีก เป็นทรงจั่ว มีเสาหินแกรนิตขนาดใหญ่ทั้งต้น แบบโครินเธียน รองรับที่ด้านหน้าแปดต้น เรียงเป็นแถวมาด้านหลัง ตัววิหารที่อยู่ถัดเข้าไปเป็นทรงกระบอกขนาดใหญ่ ต่อกันสามชั้น คล้ายถังน้ำ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ฟุต หรือ สี่สิบสาม เมตร ก่อด้วยอิฐและคอนกรีต พื้นผิวด้านนอกเรียบไม่มีการตกแต่ง ส่วนหลังคาเป็นโดมที่มีความสูงจากพื้นถึงหลังคาประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ฟุต ซึ่งนับเป็นการทดลองสร้างโดมเป็นหลังคาครั้งแรก และยังเป็นโดมคอนกรีตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่มีโครงสร้างรองรับ โดมเป็นนวัตกรรมสำคัญของโรมันที่ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยภายใน โดยไม่มีเสามาขวางกั้น เพราะน้ำหนักของหลังคาลงไปที่ผนังอาคารทรงกระบอก ประกอบกับโรมันคิดค้นซีเมนต์ได้สำเร็จ จึงทำให้สิ่งก่อสร้างของโรมันมั่นคงแข็งแรง และยืนหยัดอย่างสมบูรณ์จนถึงปัจจุบัน ตรงกลางโดมมีช่องแสงวงกลมที่เรียกว่าโอคิวลัส หรือโอคูลุส ที่แปลว่าดวงตา เป็นช่องแสงขนาดใหญ่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ ฟุต ที่ให้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ลอดส่องเข้ามาภายในวิหาร นอกจากนั้นยังอาจมีวัตถุประสงค์ทางความเชื่อที่ว่าโอคูลุสเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างเทพเจ้าและมนุษย์ ที่พื้นวิหารยังมีรูเล็กๆ เพื่อระบายน้ำฝนผ่านท่อออกไปด้านนอก และออกสู่แม่น้ำไทเบอร์ ภายในอาคารทรงกระบอกมีการตกแต่งที่สวยงามหรูหรา อลังการมากกว่าด้านนอก ด้วยรูปทรงเรขาคณิต และประติมากรรมทางศาสนาคริสต์ ในสมัยกลางของยุโรปวิหารแห่งนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นโบสถ์คริสต์ในคริสตศักราช หกร้อยเก้า และใช้เป็นโบสถ์มาจนถึงทุกวันนี้ รวมทั้งยังเป็นที่ฝังศพบุคคลสำคัญ ได้แก่ราฟาเอล ศิลปินที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งในยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ พระเจ้าเอ็มมานูเอลที่สอง ผู้รวบรวมแผ่นดินอิตาลีให้เป็นปึกแผ่น รวมทั้งกษัตริย์ กวี บุคคลสำคัญชาวอิตาลีท่านอื่นๆ วิหารแห่งนี้ผ่านการซ่อมแซม ต่อเติมมานับครั้งไม่ถ้วนในตลอด สองพัน ปีที่ผ่านมา นับเป็นอาคารสมัยโรมันที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี